ในกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูก ที่กำลังสุกกำลังกินเนี่ยนะ องค์ประกอบแคลเซียมสูงสุดเมื่อมันถูกความร้อน โดยเฉพาะกล้วยปิ้ง แต่ถ้าอยู่อย่างนี้แคลเซียมมีพอสมควรไม่พอ กินกล้วยปิ้งแทนกินแคลเซียมเป็นเม็ดๆได้เลยไม่ต้องไปซื้อเลย แคลเซียมมันจะอยู่ในสภาพที่ดูดซึมได้เร็วเป็น 5-6 เท่าถ้าไปถูกความร้อนทำคือกล้วยบดชี ในกล้วยนี้มีทริปโตแฟนอยู่สูงมากคือโปรตีนที่ ทำไมเด็กๆเรา ถึงเลี้ยงข้าวบดกล้วยสมัยเด็กๆเพราะมันมีทุกอย่างเหมือนนมแม่ครบถ้วนหมดอยู่ในกล้วยเนี่ย ถ้าใครยังไม่อดนมนะ กินกล้วยแทน พลังเหลือเฟือ คือกล้วย มีทริปโตแฟนเยอะแยะเลยนะ โปรตีนทุกชนิดหมด แล้วที่สำคัญคือถ้าเรากินเพียงพอไปออกกำลังกายเอนโดรฟินจะหลั่งก่อน แล้วเราจะมีความสุขในการออกกำลังกายทุกชนิด เอนโดรฟินจะหลั่งนะก็คือจะมีโปรตีนเนี่ยสร้างเอนโดรฟินมีเซโรโทนินสูงมากถึงให้กินก่อนนอนนะ แต่ว่าในกล้วยหอม จะมีพวกเหล่านี้ใกล้เคียงกล้วยน้ำว้าแต่ว่าสู้กล้วยน้ำว้าไม่ได้ จะสังเกตคนโบราณไม่เคยมีเอากล้วยอย่างอื่นมาบดข้าวให้ลูกกินเลย มันเป็นภูมิปัญญาไทยนะกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าเนี่ยแล้วมีเฉพาะประเทศไทย ผมจะบอกให้เป็นกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะ ไปที่ไหนก็ไม่มีกล้วยน้ำว้าปลูกอย่างบ้านเราเป็นภูมิปัญญาไทยในการดูแลตั้งแต่บรรพบุรุษมาเลยนะเซโรโทนินสูงมากกินแล้วหลับสบาย ใครที่นอนไม่หลับกินกล้วยน้ำว้าเถอะครับนะ แล้วอย่ากินสุกนักมันจะอ้วน วิธีการกินจนสำเร็จนะ จนพอว่ากินเท่าไหร่ถึงจะพอนะ กินจนกว่าหายท้องผูกแล้วถ่ายไม่เหม็น ถ่ายไม่เหม็นเข้าใจไหม คือเข้าส้วมแล้วไม่เหม็นส้วมไม่เหม็นนะเพราะว่ามันเป็นดีท็อกที่ดีมากเลย มันจะล้างลำไส้เราหมดเลยนะ กินเช้า2 ลูกเย็น2 ลูกเช้าก็ถ่ายเย็นก็ถ่าย แล้วถ้ายังไม่พอถ้ามันยังเหม็นเมื่อไหร่แสดงว่าเรากินเนื้อสัตว์มากแล้วยังกินนี่ไม่พอมันยังไม่ดีท็อก เชื้อแบคทีเรีย anaerobe มันยังสูงมากมันก็เพาะทำให้มีกลิ่นเหม็น ถ้าเมื่อไหร่กินแล้วนะ ถ่ายไม่เหม็นนะนั่นน่ะ คุณจะไม่มีทางเป็นโรคกระเพาะไม่เป็นโรคมะเร็งลำไส้ไม่เป็นมะเร็งตับเด็ดขาด ผมรับประกันเพราะผมกินมาถ้าช่วงไหนผมไม่กินนะ ผมจะท้องผูก แล้วถ่ายมันจะร้อนมากแล้วก็มีกลิ่นเหม็นเมื่อนั้นเป็นสัญญาณว่า